อินฟลูเอนเซอร์ TikToker ไลฟ์โค้ชรวมถึงคนที่อยากปังในวงการออนไลน์ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ วันนี้แม่หมอก็อยู่ที่ช็อปทูสาขาโรบินสันนาป่าชลบุรีนะคะ มาทำการเลือกเบอร์มงคลที่เหมาะเฉพาะบุคคลให้กับลูกค้าแต่ละสาขาอาชีพแต่ละแบบงานกันค่ะ และก็ไม่พลาดที่จะนำเบอร์มงคลเกี่ยวกับครีเอทีฟ TikToker อินฟลูเอนเซอร์ ไลฟ์โค้ชต่างๆ มาฝากด้วยมีเบอร์มงคลเยอะแยะเลย มาดูกันค่ะ
เริ่มที่เบอร์แรกนะคะ เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ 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 เก้า ค่ะ เบอร์นี้เหมาะกับคนที่เป็นไลฟ์โค้ชมากนะคะ โดยเราทำการออนไลน์วิธีดูเนี่ย ก็จะต้องมีหมายเลขที่เป็นเกี่ยวกับ เก้าหนึ่ง นะคะ หรือว่า สี่เก้า นะคะ สองหมายเลขนี้จะส่งเสริมให้คนที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียครีเอทีฟลูกค้าที่จะได้มาก็จะเป็นลูกค้าที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ สี่สี่ เนี่ยส่งเสริมให้เราเป็นคนที่พูดเก่ง พูดแบบมีความสามารถพูดน้ำไหลไฟดับกล้ามีความมั่นใจที่จะพูดและ เก้าสี่ นะคะ ไม่ได้พูดมั่วๆ ไม่มีหลักการนะ หนึ่งสี่ นะคะ และก็ สี่เก้า ตัวข้างหลังเนี่ยหมายความว่าการพูดของเรามีหลักการ พูดอาจจะอิงเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ลี้ลับ หรือว่าเป็นคนที่สวดมนต์เก่งแบบนี้ก็ได้ด้วยค่ะ หมายเลขต่อมาอันนี้ก็สุดยอดเลยนะคะ เป็นหมายเลขที่ต้องบอกว่าน้ำเมตตาดีนะคะ โดดเด่นในเรื่องของความมีสติปัญญาการวางแผนงานการออนไลน์นะคะ ที่สำคัญเนี่ยลงท้ายด้วย หกหก นะคะ ใครใช้เบอร์นี้ต้องบอกว่าจะเป็นคนที่มีรสนิยมมีคลาส นอกจากจะใช้เงินเก่งกินหรูอยู่สบายคุณยังมี taste ที่ดีด้วยเหมาะกับคนที่ทำเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมของสวยงามนะคะ พวกอาหารเสริมกระเป๋าแบรนด์เนมของ luxury ที่ขายเกี่ยวกับออนไลน์โดยตรงนะคะ มี หกหก เนี่ยคุณจะดูหรูดูแพง และที่สำคัญลูกค้าของคุณยังมาจากออนไลน์ ลูกค้าที่มีรสนิยมนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในความเป็นคุณ เบอร์นี้ก็เหมาะแล้วทำออกมาเนี่ยค่ะขายออกมาแบบไม่เหนื่อยมากนะคะ มี สี่หก เข้ามาทำให้การเงินมันเข้ามาแบบเยอะแต่ชิลๆแบบสบายๆเลยค่ะและหมายเลขสุดท้ายนะคะ คนที่ใช้เบอร์นี้จะมีพลังงานดี มีความคิดสร้างสรรค์ สามเก้าสี่ เนี่ย ตัวคุณจะเป็นคนขยันนะคะ content creator สุดๆไปเลยค่ะสำหรับเบอร์นี้นะคะ จะมีพลังงานที่อยากจะสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ มีความคิดก้าวหน้าก้าวล้ำนะคะ แล้วก็พูดเก่ง ไลฟ์ก็เก่งนะคะ เบอร์นี้นะคะ มีไอเดียที่อยากจะต่อยอดความคิด มีพลังงานพูดเก่ง ขายของเก่ง พูดน้ำไหลไฟดับเงินเข้าแบบจุกแบบจึ้งด้วยเช่นเดียวกัน น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะเบอร์นี้
เราอยากให้ชีวิตเราเป็นไปในทิศทางไหน การเลือกเบอร์มงคลจะสามารถเสริมพลังงานให้เป็นไปตามทิศทางที่เรากำหนดตรงกับกลุ่มสาขาแต่ละอาชีพได้ค่ะ สามเบอร์นี้ก็ยังอยู่ที่ช็อปทูโรบินสันสาขานาป่าชลบุรีนะ ไปตามกันได้เลยค่ะ ใครที่อยากจะทราบเบอร์ที่เหมาะสมกับตัวเอง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ว่าเบอร์นี้เหมาะสมกับเราไหม สำหรับแม่หมอกุลปาลีจะไปช็อปไหนในรอบหน้า เดี๋ยวไว้เจอกัน เดี๋ยวจะอัปเดตเบอร์สวยๆเบอร์มงคลมาฝากอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ